สวัสดีค่ะวิดีโอคลิปนี้นะคะ ครูมีลายนี้มาแบ่งปัน นะคะ ลักษณะของลายส่วนใหญ่ก็จะเป็นโซ่นะคะ จะถักไม่ยากจนเกินไป เนาะเรามาถักดอกไว้ทำชิ้นงานอื่นๆกันนะคะ วิดีโอคลิปนี้ก็จะมาสอนลายนี้ เราจะมาเริ่มวิธีการถักเลย เราจะขึ้นต้นด้วยโซ่นะคะ วิธีถักโซ่ตามถนัด เราจะขึ้นต้นด้วยโซ่ 6 นะคะ นับ 1 2 3 4 5 6 เมื่อได้โซ่ 6 แล้วเราก็ทำให้มันเป็นวงกลม แทงลงไปช่องแรก พันขึ้นมา ให้ได้2ห่วงแบบนี้ก่อนนะ แล้วจึงดึงออกไป เราก็จะได้วงกลมละ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราโซ่1ก่อน โซ่1แล้วก็ไม่ต้องพันไม่ต้องอะไรนะ แทงลงไปในช่องนี้ แทงลงไป ควักด้ายพันด้ายขึ้นมา ให้มันได้2แบบนี้นะคะ แล้วก็พันอีกครั้งหนึ่ง ดึงผ่านไปเลย นับ1นะคะ ต่อมาเหมือนเดิม แทงลงไป จับให้ถนัดถนัดหน่อย แทงลงไปพันขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็พันออกไป นับ2นับ3นับ4เราจะทำแบบนี้ให้ได้ทั้งหมด 12 ครั้ง เมื่อเราถักมาครบ 12 ครั้งแล้วนะคะ เราก็จะจบแถวนี้โดยวิธี แทงไป หลักแรกเนี่ยนะ แทงไปพันขึ้นมา ให้มันได้2แบบนี้กันนะคะ แล้วจึงดึงออกไป อันนี้คือวิธีจบแถว เราจะขึ้นแถวต่อไป โซ่5 1 2 3 4 5 พอ1คอคือพัน1ครั้ง ลง หลัก ลงช่องเล็กๆเนี่ย นะคะ พอ1คอจบไปเลย ลักษณะงานจะได้แบบนี้ หลังจากนั้นเราจะโซ่2พอ1คอคือพัน1ครั้งลงช่องถัดไป โซ่2พอ1คอลงช่องถัดไป โซ่2พอ1คอลงช่องถัดไป นะคะลักษณะงานจะได้แบบนี้นะเราจะลงทุกช่องแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนที่จะจบแถวนะคะ เมื่อเราลงครบทุกช่องแล้วนะคะเราจะจบแถวด้วยโซ่2นับช่องไป1 2 3แทงลงไปช่องที่3ให้ได้แบบนี้แล้วถึงดึง ผ่านไปเลย นะคะลักษณะของงานเราก็จะได้แบบนี้ ทั้งหมดมันจะต้องได้12หลักนะคะเพราะเราทำไอ้ตรงนี้12ช่องใช่ไหม เราก็จะต้องได้12หลัก12หลักนี้เราจะขั้นด้วยโซ่2นะคะ หลังจากนั้น เราจะขึ้นแถวใหม่ พอ1คอพัน1ครั้งแทงมาช่องนี้ แทงลงไปพันขึ้นมาให้มันได้3แบบนี้ แล้วพันอีกครั้งดึงออก นับ1พัน1ครั้งแทงมาช่องเดิม ให้มันได้3แบบนี้แล้วดึงออกทีนี้ดึงออกทีละ2ช่อง ทีละ2ห่วงสิเนาะ นับ2เหมือนเดิมค่ะ นับ3หรือเราเรียกว่าทำพอ1คอ นับ4อันนี้อันที่5พัน1ครั้งแทงลงมาเหมือนเดิม เหมือนเดิมทุกอย่างเลย แต่คราวนี้เราจะดึงออกหมดเลย นับ5ลักษณะของงานจะได้แบบนี้ ดูใหม่นะคะ พัน1ครั้ง แทงมาช่องถัดมาเนี่ย ให้มันได้3ห่วงเมื่อได้3ห่วง ดึงออกหมดเลย นับ1พัน1ครั้งแทงลงมาช่องเดิมให้มันได้3ห่วง คราวนี้เราดึงออกทีละ2ห่วง นับ2เหมือนเดิมค่ะดึงออกทีละ2นับ3นับ4มาดูอันที่5เนี่ยอันที่5นี้พอได้3เราดึงออกหมดเลยนับ5ลักษณะของงานจะได้แบบนี้ ฉะนั้นว่าตัวที่1กับตัวที่5ทำเหมือนกัน ทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะ เมื่อครบ5แล้วก็ พัน1ครั้งช่องถัดมา ให้ได้3ดึงออกหมดเลย นับ1อันที่2นี้ดึงออกทีละ2นับ2นับ3นับ4นับ5นะคะจะเห็นว่าลักษณะของงานจะเป็นอย่างนี้ มันจะมนๆตรงนี้กับตรงนี้ นะคะ ถักวนมาเราจะเจอกันตอนที่เราจะจบแถว แล้วถักวนมาถึงช่องสุดท้ายแล้วนะคะ พอมาถึงดอกสุดท้ายนะคะเราก็จะจบ ดอกหรือจบแถวกันด้วยแทงลงมาช่องแรก แทงลงไปพันขึ้นมา ให้ได้2แบบนี้ก่อนแล้วก็ดึงผ่านไป ก็เป็นอันเรียบร้อยสำหรับแถวนี้ เราจะขึ้นแถวใหม่นะคะให้เราล่นโซ่ไป1ครั้ง2ครั้งเราจะให้มันมาอยู่ตรงกลางตรงนี้ หลังจากนั้นตามด้วยโซ่5ทำ X หรือคอทอลงตรงกลางดอกนี้บนหัวมันเนี่ยนะคะ โซ่5 1 2 3 4 5ลงตรงกลางดอก 1 2 3 4 5นะคะลงตรงหัวจุกตรงกลางเนี่ย ถ้าใครไม่รู้ว่าตรงกลางก็นับไปหลักที่3 1 2 3 4 5เราจะลงโซ่5แบบนี้ นะคะลักษณะงานที่ได้จะเป็นแบบนี้นะ เราจะลงโซ่5วนมานะคะจะเจอกันตอนที่จะจบแถวเนาะ แล้วแถววนมานะคะเราจะมาจบแถวด้วยกัน เราก็จะจบแถวด้วยโซ่5มาลงตรงนี้ตรงกลางนี้ นะคะ ให้ชิดกันเลย คราวนี้เรามาดูลักษณะของงานลักษณะของงานแถวนี้จะเป็นโซ่5ทั้งหมด12ช่อง นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ต้องให้ได้12นะ หลังจากนั้นนะคะแถวต่อไป เราจะขึ้นแถวใหม่ด้วยโซ่5 1 2 3 4 5มาลงตรงนี้ โซ่5ค่ะ1 2 3 4 5ลงซ้ำช่องเดิม ลักษณะงานที่ได้จะเป็นแบบนี้1 2 3 4 5โซ่5ลงช่องถัดไป1 2 3 4 5โซ่5ลงซ้ำช่องเดิม1 2 3 4 5ลงช่องถัดไป1 2 3 4 5ลงซ้ำช่องเดิม นะคะเราจะทำแบบนี้วนไป ถักมานะคะ เรามาดูนะคะเราถักโซ่5ช่องหนึ่งเนี่ย2ครั้งนะคะ เราก็จะจบแถวกันละอันนี้โซ่5ลงครั้งที่1เนาะ โซ่5ครั้งที่2นี้ให้เราลงมานี้เลยนะ ให้เราลงมานี้เลยนะคะ พาร์ทมานี้เลย ไอ้ตัวช่องเล็กๆเนี่ย สำหรับแถวนี้นะคะเราจะต้องได้ทั้งหมด24ช่องเล็กๆเพราะว่าไอ้ตัวนี้นะคะช่องใหญ่เนี่ยเราได้ทั้งหมด12ใช่ไหมคะพอเรามาลงซ้ำตรงนี้มันก็จะต้องได้24หลังจากนั้นเราจะถักโซ่5 1 2 3 4 5ลงแต่ละช่อง1 2 3 4 5 1 2 3 4 5เราถักวนมานะคะให้เราลงโซ่5แต่ละช่อง เราจะลงให้ได้ทั้งหมด อีก3แถว โซ่5เนี่ยนะแถวที่1แถวที่2แล้วก็ลงวนไปอีก1แถว3แถวแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะ หลังจากที่เราถักโซ่5วนมาอีก2แถวนะคะมันก็จะเป็น3แถว นะคะนับอันนี้ไม่นับนะนับ1 2 3นะคะ เมื่อครบ3แถวแล้วเราก็จะจบแถวลงด้วย นะคะอันนี้เราจะจบแถว แทงลงมานี่ พันขึ้นมาแบบนี้นะคะแล้วก็ดึงออกไป แล้วขึ้นต้นใหม่ด้วยโซ่3พอ1คอ1ครั้ง รวมโซ่3นี้ไปด้วยก็เป็น2ขา นะคะตามด้วยโซ่3พอ1คอลงช่องเดิม เราจะลงพอ1คอช่องเดิมเนี่ย2ครั้งหลังจากนั้นโซ่3ค่ะ ลงช่องถัดมา ทำ x หรือคอทอลงช่องถัดมา โซ่3พอ1คอลงช่องถัดมา1ครั้ง2ครั้งตามด้วยโซ่3ลักษณะของงาน ตามด้วยพอ1คออีก2ครั้ง เมื่อครบ2โซ่3ลงช่องถัดมา โซ่3พอ1คอ2ครั้ง ตามด้วยโซ่3พอ1คอ ลงช่องเดิมอีก2ครั้ง นะคะลักษณะของงานก็จะได้แบบนี้ เราจะถักวนแบบนี้ไปจนรอบนะคะเมื่อเราถักไปจนรอบลักษณะงานที่สำเร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ นะคะเราจะได้ไอ้ตัวเนี้ยทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นะคะไอ้ตัวมงกุฎตรงเนี้ยจะต้องได้12ก็เป็นอันเรียบร้อยนะคะสำหรับลายนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะขอบคุณค่ะ